เคยสงสัยกันไหมครับว่าบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ให้กับ Tesla เนี่ยในเกมขับเครื่องบินที่มีภาพสวยที่สุดในโลกคือ Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับ ไปกันเลยทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมแล้ว แต่ปกติบางครั้งผมจะเปิดวิกิพีเดียให้ดูก่อน ใช่ไหมให้ดูเกี่ยวกับสถานที่ที่นั้น อ่า บางครั้งผมอาจจะเริ่มเล่นเกมเลยนะ แต่ว่ารอบนี้นะครับ ผมจะเปิด Google Map ให้ทุกคนดูก่อน นี่เอา Google Map มาดูกันก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ นี่ อันนี้คือบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ให้กับ Tesla นะฮะ เดี๋ยวผมขยายตัวเองขึ้นมาหน่อยละกัน ปึ๊บ อ่ะฮะ อ่ะ นี่นะครับ นี่ อ่ะ นี่คือบริษัทที่ผลิต อ่ะ หัวผมบัง <laughs> นี่คือบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่นะฮะ ให้กับ Tesla เนาะ มันชื่อว่าอะไร Tesla Giga Factory นะครับ อ่ะ เนาะ มันเขียนว่า Tesla Giga Factory เนาะ แล้วก็จะเป็นพวกนี้นะครับ อ่ะ ก็เป็นตึกต่างๆนะ ซึ่งผมได้ไปทำข้อมูล research มาแล้วว่า เฮ้ย ไอตรงเนี้ย โรงงานเนี้ย มันใกล้อยู่กับสนามบินอะไรที่สุด คือมันใกล้กับสนามบินไหนสุด เพราะว่าผมจะได้ take off จากสนามบินนั้น แล้วพาทุกคนไปดูโรงงานได้ใช่ปะ ผมก็เลยได้ข้อมูลมาแล้วครับ นี่ทุกคนเห็นไหม เลื่อนมาดูใกล้ๆนิดนึง มันจะมีเหมือนเมืองอยู่ตรงนี้นะครับนะ มันจะมีเมืองอยู่ตรงนี้ ซึ่งในเมืองเนี้ยจะมีสนามบินตรงนี้อยู่เห็นปะ อ่า ในเมืองใกล้ๆนะครับ มีสนามบินอยู่ตรงนี้อยู่เนาะ ซึ่งสนามบินนี้รู้สึกว่าจะมีสาม น่าจะมีสี่รันเวย์ได้นะ อ่า ซึ่งก็อันนี้เลยนะครับ สนามบินนี้เนาะ สนามบินชื่ออะไร Reno Tahoe International Airport นะทุกคน นี่นะครับเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะเอ่อไม่ดูอะไรมากเนาะ เราจะดูสามอย่างนะครับ ก็คือเราจะดูสถานที่ใช่ไหมใน Google Map ที่เราดูไปแล้ว แล้วเราจะไปดูรูปภาพกันก่อนว่าสนามบิน เอ่อ ว่า เอ่อ โรงงานเนี่ยลักษณะเป็นยังไง อ่า นะ แล้วเราก็จะไปเล่นเกมกันนะครับ โอเค ปึ๊บ มา เรามาดูกันว่า เอ่อ ไอโรงงานเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บหนึ่ง Tesla อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมฝึกพิมพ์เร็วๆให้ทุกคนดูไหม แป๊บหนึ่งนะ บี เอ Battery โอ้ยโอ้ยโอ้ย เวลาจะพิมพ์โชว์คนอื่นมันจะพิมพ์ช้า อ่ะ Tesla Battery Factory นะครับ เนาะ มาดูรูปกันเถอะ นี่ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะ ตัวผมบังอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่ะ นี่นะครับ ลักษณะโรงงานเป็นอย่างนี้นะฮะ นะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ อืม เนาะ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะทุกคน มันไม่ได้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ โอเคเนาะ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นั่นเอง นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ อันเนี้ย หลายๆคนอาจจะเคยเห็นภาพนี้นะ แล้วก็คิดว่าเป็น เขาหมายถึงว่าบริษัท Tesla อันนี้หรือเปล่า ที่แบบเป็นบริษัท ไอ้บริษัทอะไรนะ ผลิตแบตเตอรี่ให้ Tesla จริงๆ แล้วมันก็น่าจะเป็นที่นี่แหละ แต่ว่าของจริงเหมือนจะไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคน คือของจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบสวยๆอย่างนี้นะ ของจริงมันคือแบบนี้นะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะปิด Google ไปเลยครับ มาดูกัน นี่ ตอนนี้เราอยู่ในสนามบินไม่ใช่อยู่ในอยู่ในเกมแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็คือที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย สนามบินที่เป็นอันนี้ เออ มีสามรันเวย์นะ ผมพูดผิด สนามบินนี้นะครับ ชื่อสนามบินว่าอะไรเนี่ย ไออะไรนะรีโนอะไรนั่นนะนะฮะ สนามบินตรงนี้แหละนะ ส่วนไอบริษัท Tesla เนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณนี้เนาะ บริษัทผลิตไอแบตเตอรี่อยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ take off จากตรงนี้แล้วก็บินไปตรงนี้ โอเคนะ เรา take off จากรันเวย์ยาวๆนี้กันนะ สามสิบสี่ แอล นะครับ departure โอเค ซึ่งเครื่องบินที่เราจะเอาวันนี้นะ ผมไม่เอาลำนี้ดีกว่า ผมจะเอาลำไอ้นี้ให้ทุกคนดีกว่า เครื่องบินที่เราจะใช้บินไป วันนี้เราจะใช้ Icon เอ ห้า นะครับนะ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีแม่น้ำอะไรอย่างนี้ด้วย เราก็อาจจะบินลงน้ำไปเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะเหมือนว่างมากๆเลย <laughs> บินลงน้ำด้วยนะครับ โอเคเนาะ วันนี้เราใช้ Icon เอ ห้า ลายเป็น default ของมันเนี่ยแหละนะ อ่ะฮะ สภาพอากาศอะไรไม่ต้องเซตก็ได้นะ ประมาณนี้แหละ ตามนี้เลยนะครับ โอเค เราไม่ต้องเซตสถานที่หรือสนามบินปลายทางก็ได้นะ เดี๋ยวเราบินไปด้วยกันเลยนะครับ โอเคเนาะ fly ไปกันเลยนะครับ โอเค ซึ่งอ่ะ การที่เราจะเล่นเกมได้สมจริงใช่ไหมเราต้องมีหูฟังด้วยนะครับ ผมก็จะใช้หูฟังอันนี้นะ แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆ คือไมค์ตัวนี้เนี่ย เออคลิปที่แล้วมันพังไปเนาะ คือมันใช้ไม่ได้นะ เออคลิปที่แล้วแล้วก็ไลฟ์ล่าสุดด้วยนะ มันผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ เออแต่ว่าตอนนี้คือไอ้ก่อนที่จะอัดคลิปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงผมแก้
Icon Alpha Sierra X-ray Golf Sierra ready for departing straight out at runway three four left.
เอ่อไมค์มันกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว นะเ สียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้นะ เสียงใสๆแบบนี้มาจากไมค์นี้เลยนะครับเนาะ Rode PodMic นะครับเนาะ
Altimeter
ส่วนอันนี้เราก็จะใช้แค่หูฟังอย่างเดียวเนาะ ทั้งๆที่เขาก็มีไมค์มาให้นะเนี่ย
Departure.
แต่เราก็จะไม่ใช้ไมค์นี้นะครับ อืม
Takeoff
แล้วเราก็โยนไปได้เลยทุกคน โยนไปละนะฮะ โอเค มาเราจะใช้แค่
Cleared for takeoff runway three four left Icon X-ray Golf Sierra.
หูฟังแล้วก็ไมค์ตัวนี้นะ โอเค ทุกคนพร้อมไหมผมตื่นเต้นมากๆ ไปดูกันเลย ready to fly ปึ๊บปึ๊บ ออกนอกเครื่องบินไปก่อน อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค วันนี้ผมจะไม่ใช้ map อะไรทั้งสิ้นนะ อือฮึ เดี๋ยวเราเอาเบรกออกแล้วเราไปกันเลย ไป มันก็เหมือนมี map เล็กๆให้ดูอยู่แล้วแหละตรงเนี้ยเห็นนะ นะครับ เดี๋ยวผมผมเปลี่ยนที่ตัวเองแป๊บหนึ่ง ผมไปอยู่ไหนดีวะ เจอเจอเจอผมอยู่ตรงนี้ได้ไหมทุกคน มันไม่บังใช่ไหมอ่าเนาะ โอเค lift off ปึ๊บ อ่า gear up คือไมค์มันบังจอผมอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อืม gear up โอเค นี่ก็คือไอคอน เอ ห้า ของเรานะฮะ เห็นที่ปีกนะ นะฮะ โอเค อ่า เราดู map จากตรงนี้ได้ แล้วก็มี indicator ต่างๆ ให้ดูด้วยนะครับ มี air speed มีอะไรเนี่ย ความสูงด้วยปะนะฮะ อ่า altitude นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนอกเครื่องบินกันดีกว่านะ take off take off จากสนามบิน เอ่อ Reno อะไรสักอย่างหนึ่งอะเมื่อกี้เนาะ take off ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ผมจะ slow down นิดนึงนะ โอเค flaps up อือฮึ อ่าฮะ โอเค ระหว่างนี้เราก็คุยกันไปนะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราเพิ่ง take off มาจากสนามบินอะไรรีโนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ลืมไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้ที่พูดไปเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้โดยสารทุกท่านนะฮะ คนดูทุกคนนะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่บริษัทผลิตเอ่อ แบตเตอรี่นะฮะของรถยนต์ให้ Tesla เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าลักษณะในเกมมันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะเหมือนรูปที่ผมโชว์ไหม แล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเลย ทุกคนถ้าบินตามผมมาก็เอาสนามบินเดียวกันเนาะ แล้วก็บินตามมากันเลยเนาะ เปิดคลิปไปด้วย แล้วก็บินไปด้วยก็ได้เนาะ หรือจะดูก่อนรอบนึง แล้วก็ค่อยอีกรอบนึงค่อยเปิดเล่นไปด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวผมจะเป็น navigate เอ่อ เป็น navigator ให้เองนะครับเนาะ ผมจะเป็น จี พี เอส นะครับ แต่เป็น จี พี เอส เสียงแบบสดใสนะครับ ไม่ใช่แบบ อ่า ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย กรุณากลับรถ <laughs> อันนี้กลับรถไม่ได้ดิ อันนี้เป็นกรุณากลับเครื่องนะครับ อ่าฮะ เมื่อกี้เกือบพูดว่ากรุณากลับข้าวแล้ว สงสัยหิวครับ อ่าฮะ นี่ถ้าสังเกตดีๆข้างหลังนี้นะ เห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างซ้ายของจอผมเห็นปะ สนามบินที่เรา take off ขึ้นมาเนาะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปข้างๆนะครับ โอเค take off ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวานะ ประมาณสักเก้าสิบองศาเลยก็ได้ครับ อืม เห็นร่องภูเขาตรงนี้ใช่ไหม มีแม่น้ำผ่ากลาง วิธีการเดินทางของเราง่ายๆเลยนะฮะ วันนี้คือเราจะบินตามแม่น้ำนะครับ คือเราจะบินตามแนวแม่น้ำ มันจะนำพาเราไปสู่บริษัทที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนะ บริษัทผลิตแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงเกมชัดเจนดีเนาะ คือปกติเวลาทุกคนเปิดคลิปเราขึ้นมาอาจจะแบบ เอ้ย ทำไมพี่เสียงดังจังเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ารอบนี้ผม ผมปรับให้แล้วนะ เสียงผมไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับเนาะ เมื่อกี้ผมเบาเสียงเกมไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเผื่อไม่ค่อยได้ยินกันนะครับ เบาเสียงเกมลงไป จะได้ได้ยินชัดๆนะ เดี๋ยวคนดูหูตึงไง คือแบบว่า เออแบบผมผมเซตไมค์เสียงดังไง พอเทียบกับคลิปยูทูบเบอร์คนอื่นอะไรเงี้ย ดูคนอื่นมาเสร็จปุ๊บ พอผมลงคลิปปุ๊บ กดมาดูคลิปผมดิ โอ้ เสียงดังมากลืมปรับเสียงอะไรอย่างงี้ ก็เลย เออ เดี๋ยวพยายามปรับให้นะ ถ้ายังดังไปเบาไปบอกได้นะครับ เสียงเกมดังไปเบาไปไหม หรือเสียงผมมันโอเคไหมอะไรอย่างงี้เนาะ คอมเมนต์บอกมา เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาไปปรับนะครับ อืม ให้อยู่ในระดับระดับมาตรฐานแล้วกันนะ ไม่ดังไปเบาไป โอเคนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปนะ เราก็บินตามแม่น้ำมาเรื่อยๆนะครับ นี่เลยนะ คือเราไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ ไม่ต้องเปิดแมปด้วยนะครับ บินตามแม่น้ำมาเลยนะ บินตามๆกันมาเลยนะครับ อ่า บินเหมือนที่ผมบินเนี่ยแหละทุกคน บินบินกันมา อ่า ระหว่างทางคือเราจะไม่บินอย่างเดียวนะ ไหนๆเราใช้ไอคอน เอ ห้า แล้วนะครับ เราก็ขออนุญาตที่จะ ไปลงน้ำกันบ้างนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงน้ำให้
Sierra X-ray Golf Sierra frequency change.
อ่า ไอคอนเอ
NorCal approach icon Alpha Sierra X-ray Golf Sierra is type icon A five five miles east of Reno five thousand four hundred.
ห้าทั้งทีแล้วนะ อันนี้คือ บนบกก็ ใช้ได้นะเราก็มีล้อใช่ไหม ในน้ำก็ ใช้ได้นะครับคือพอเราเก็บล้อปุ๊บ เราก็ สามารถ
Request flight following.
ลงน้ำได้เนาะ บินในอากาศก็ได้ เพราะมันเป็นเครื่องบินนะครับเนาะ รู้สึกว่าลำนี้มันจะพับได้ด้วยป่ะ ลองไป search ดูนะ ไอคอน เอ ห้า นะครับ ไป search ใน Google ดูก็ได้
Squawk five six seven seven icon X-ray Golf Sierra.
นะ ผม ชอบมากนี่เป็นเครื่องบินในฝันผมเลยก็ได้แหละ มันเหมือนเครื่องบินส่วนตัวเล็กๆอ่ะ ผมชอบอ่ะ มันมันเท่ดี มันได้ทั้งบกน้ำอากาศเลยโคตรเจ๋ง ตอนนี้คือแม่น้ำมันคดเคี้ยวมากข้างหน้าเรานะ เดี๋ยวผมจะไป land ในแม่น้ำนะ
Roger icon X-ray Golf Sierra.
ครับ แล้วก็บินต่อกันไป take off จากน้ำด้วยไหม เดี๋ยวค่อยๆลงให้นะทุกคน คือที่ผมแบบเงยนี่คือมันแบบ มันมันไม่เห็นนิดนึงอะ <laughs> จอผมมันบัง อ่ะ เอาตัวเองออกมาปุ๊บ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 โอเคนะ ตัวผมจะได้ไม่บัง ว้าว เรามีแม่น้ำข้างหน้าด้วย เอ้ยไม่ใช่แม่น้ำสิ เรามีตั้งแม่น้ำมาตั้งนานแล้ว <laughs> เรามีสะพานอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ อ่า ระวัง ระวังนะเนี่ย โอ้ ผม ผมจะลงได้ปะวะ เอาแฟลปสุดเลยนะ เราค่อยๆชะลอความเร็วมานะครับ เพื่อที่จะลงน้ำเนาะ ก่อนที่เราจะไปถึงบริษัท Tesla นะครับ บริษัทแบตเตอรี่ของ Tesla เนาะ ก็เราก็ได้เจอพวกบ้านเรือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อยู่ข้างๆเนาะ ตอนนี้เรายังไม่ถึงโรงงานแต่ใกล้ถึงแล้วนะครับ แถวนี้ก็มีรถป้วนเปี้ยนไปมา ว้าวว้าวว้าว no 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 อันนี้น้ำใช่ไหมอ๋อ น้ำน้ำคิดว่ามันเป็นบกหรือเปล่า พอบินมาใกล้ๆ เอ้ย นี่มันพื้นดินหรือเปล่าวะ อ๋อ น้ำนะ อ่า อ่า อืม เฮ้ย เมื่อกี้ก็ลงดีอยู่นะ นี่เห็นไหมเราอยู่บนน้ำแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผม take off ขึ้นจากน้ำให้ดูนะ โว้โว้มันสั่นจังวะ take off ขึ้นจากน้ำ โว้วเฉียดต้นไม้เลย อ่า มุ่งหน้าไปดูบริษัทของเรากันต่อดีกว่านะครับ ไม่ใช่ของเราละของเขา ไม่ใช่ของเรา นี่
NorCal approach icon Alpha Sierra X-ray Golf Sierra is type icon A five seven miles east of Reno four thousand five hundred.
โว้วโว้ว โว้ว มันยังไม่ถึงอีกเหรอวะเนี่ย มัน ถึงยังทุกคน
Request flight following.
เดี๋ยวผมขึ้นไปสูงๆ แล้วบินไปดูว่าถึงสนามบิน ไม่ใช่สนามบิน ถึง เอ่อ โรงงานหรือยังนะ เดี๋ยวคือพอถึงโรงงานแล้วผมจะ
zero two five five icon X-ray Golf Sierra.
ไปทำภารกิจอันนึง ด้วยนะคือผมจะไป landing บนหลังคานะ ลืมบอกไปตอนต้นคลิปนะ landing บนหลังคาของโรงงาน ความเร็วเราช้าไปหน่อย
Roger icon X-ray Golf Sierra.
คือที่ผมหมุนไปหมุนมานี่คือผมจะดูว่ามันแบบมันอยู่ไหนวะ เรามาไกลแล้วนะ ไกลหรือยัง ไม่เป็นไร ไอคอน เอ ห้า ของเราไปเรื่อยๆ น้ำมันยังเหลืออยู่นะ โอเค Engine ทำงานได้ตามปกติที ผมจะขึ้นไต่ความสูงไปหน่อยหนึ่งนะ ผมไม่เห็นเลยมันมีภูเขาอะไรแบบนี้ด้วยเยอะแยะไปหมดเลย ข้างหน้านั้นปะ เหมือนเราเห็นแวบๆไม่ใช่เห็นแวบๆเห็นนิดหน่อยลางๆ ข้างหน้านี่คือบริษัทไอ้นี่เปล่าบริษัทที่เรากำลังมุ่งหน้ามาเนี่ย จะพูดชื่อบริษัททีนึงนี่ยาวมากคือผมไม่รู้ว่าชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรนะเราเรียกว่าอะไรนะบริษัทผลิตแบตเตอรี่ให้ Tesla โคตรยาว อ่าบริษัทอยู่ข้างหน้าเราปะอ่าใช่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  ก็ตามแม่น้ำมานะแม่น้ำอยู่ข้างเรานี้นะครับ ไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้อ่านะ นี่นี่เห็นนะเห็นถนนอย่างเดียวใช่ปะอ่าเห็นไหมแม่น้ำนี่มีแม่น้ำด้วยนะครับ โว้ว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 จะเลี้ยวให้ดูแม่น้ำเออ น่าเห็นนะเห็นนะข้างหน้าเรามีตึกใหญ่ๆเห็นไหมครับ เหมือนมีใครเอาช็อกโกแลตบาร์ไปโปะไว้ในเกม นะเป็นตึกใหญ่ๆนั่นแหละนั่นแหละอ่าผมไม่รู้นะว่ามันตึกไหนกันแน่ที่มันเป็น ไอ้ บริษัทที่แบบผลิตจริงๆไงแต่ว่ามันคือน่าจะอยู่ในบริเวณนี้แหละแถวๆนั้นน่าจะเป็นออฟฟิศอะไรอย่างงี้ปะ มั้งนะครับ แหม เหมือนขับรถเลย มีต้นไม้อยู่ริมทางด้วย อีลอนมัสก์เขาบอกว่าเขาทำงานสองที่ใช่ป่ะล่ะเพราะเขาเป็นเจ้าของ ซี อี โอ ของสองที่นะเป็น SpaceX กับ Tesla ใช่ไหมเขาบินไปทำงานแบบแบบเหมือนใช้เวลาที่ SpaceX กี่วันแล้วก็บินไปอีกที่ Tesla อีกกี่วันอะไรเงี้ยในหนึ่งสัปดาห์นะเออแล้วเขาก็มีเครื่องบินส่วนตัวนะครับ อาจจะไปลงที่สนามบินอะไรรีโน่เหมือนเมื่อกี้ที่เรา take off ขึ้นมาก็ได้เนาะแล้วอาจจะนั่งรถมาถึงบริษัทนะเขาคงไม่นั่งเครื่องบินแบบอย่างนี้มามั้ง แต่เขาจะมีเครื่องบินส่วนตัวอยู่นะแต่ไม่ใช่ไอคอน เอ ห้า นะจะเป็นมันชื่อว่าอะไรแล้ววะ Gulfstream อะไรหรือเปล่า G O L F แล้วก็ S T R E A M อะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่แน่ใจว่าลำไหนอะเออแต่จำได้คือแบบจำทรงได้แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ นี่นี่คือหนึ่งในตึกของบริษัทนะผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นไอ้ตรงที่ผลิตกันแน่นะ แต่ว่าแถวๆนี้แหละแล้วตรงนี้ก็มีบ้านแบบอินดี้นะครับอ่าอยู่ข้างตึกเลยโอ้โห คือเอียงมากเลยนะเนี่ยไอ้บ้านพวกนี้เนี่ยมันจริงปะเนี่ยฮะ อ่ะเราบินไปเรื่อยๆบริษัทก็อยู่แถวๆนี้แหละทุกคน มันมีข้างหน้าอีกตึกสองตึกเดี๋ยวพาไปดู ว้าวอันนี้เป็นเหมือนอันนี้น่าจะเป็นบริษัทปะไม่น่าจะใช่บ้านนะดูใหญ่เกิน ข้างหน้าทางขวาเรามีอีกนิดนึง ว้าวตรงนี้เรามีอะไรด้วยเนี่ยว้าว ว้าว มีเหมือนบ้านอยู่แถวๆนี้ด้วยเหรอครับ แถวนี้แม่น้ำมันแบบ คดเคี้ยว อ่าข้างหน้านะมีตึกอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปตึกข้างหน้านั้นดีกว่านะครับ โอ้สิบห้านาทีแล้วเรายังไม่ถึงโรงงานเลยทุกคน วันนี้ผมไม่บินกลับนะผมบินไปอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องไป landing ด้วยใช่ไหม วันนี้เรามีภารกิจด้วยนะ เราทำเสร็จภารกิจมาแล้วบางอย่างนะฮะเราต้องมีอะไร take off ไป land บนน้ำแล้วก็ take off จากบนน้ำอีกแล้วก็ไป land บนหลังคาด้วยนะครับแล้วก็ เท่านั้นแหละนะฮะอ่าเนาะ อ่า มุ่งหน้าไป เฮ้ย ข้างล่างนี้ตึกมันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันไปใกล้ๆก่อน เห็นไหมนะนะ ข้างล่างนี้ เอ้ย มันสวยดีว่ะ คืออะไรวะเนี่ย ฮะ เขาวงกต <laughs> งงง ผมไม่รู้ว่าตึก ไอ้กลุ่มตึกเมื่อกี้ที่เราผ่านมา หรือว่ากลุ่มตึกข้างหน้าที่เรากำลังเดินทางไปนะ เป็นโรงงานนะ แต่ว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนะว่าตึกอันที่ถึง อันที่เราผ่านไปแล้ว หรือว่าอันที่เรากำลังจะไปนะฮะ แต่แถวๆนี้แหละนะ อืม มันไม่มีชื่อบริษัทอะไรเงี้ย มันไม่มีป้ายอะไรเขียนไว้ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน factory มากกว่านะ ไม่ใช่เป็นบริษัทนะ เป็นเหมือน เอ่อ โรงงานนะ เออ เพราะมันเป็นที่ผลิต ที่ผลิตนะครับ อืม เราทำภารกิจ take off มาตรงนั้นแล้วจากอะไรนะ รีโน่ สนามบินอะไร รีโน่ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ landing บนน้ำแล้ว take off จากน้ำแล้ว อ่า เรากำลังจะไป land ที่หลังคาทุกคน หลังคานั้นปะ อันนี้ปะ แถวๆนี้ปะที่เป็นโรงงาน เพราะว่าตรงนี้มีโซลาร์เซลล์ปะ ใช่ไหม เนาะ อ่ะ ผมเอา throttle ลงแล้วนะ ให้มันค่อยๆ slow down เดี๋ยวเราบินวนดูนะครับ เราต้องหาตึกที่มันหลังคาเรียบๆนะ ผมจะไม่ลงไปกระแทกกระแทกกระแทกนะครับ มันทรมาน ถ้าสมมุติว่าใครใช้เจ็ตบินมาที่นี่อ่ะ ใช้เครื่องบินเจ็ตอะนะ มันจะเร็วกว่าที่ผมบินนะ คือผมใช้ไอคอน เอ ห้า มันจะช้ากว่าเจ็ตนิดนึง ถ้าใช้เครื่องบินส่วนตัวแบบเครื่องบินนักธุรกิจอะจะเร็วกว่านี้ นี่มีโซลาร์เซลล์นิดหน่อย ใช่ป่าวะเนี่ย มันมีตึกอยู่แถวๆนี้อีกนิดหน่อยอะ บินไปดูเรื่อยๆนะฮะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นอันที่ใช่ที่สุดแล้ว แต่ทำไมโซลาร์เซลล์มันน้อยจังวะ หรือว่าเกม Microsoft เขาลืมใส่โซลาร์เซลล์มาให้เปล่า โทษใครดี คราวหน้าเราไปไหนดีทุกคน Area ห้าสิบเอ็ด น่าสนใจไหมครับ หรือว่าไปอะไร นาซาอย่างนั้นเหรอ หรือว่าไปบริษัท SpaceX ไปดูไอ้ที่ที่ปล่อย ที่ปล่อยอะไรนะ จรวดอะ ฐานปล่อยอะไรพวกเนี้ย เออ ไปที่ไหนดี โอ้ ตรงนี้ดูเรียบอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราบินไปดูตึกใกล้ๆอีกนิดหน่อย ว้าว มันไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คของเกมนะ คือเรามาตั้ง challenge บินมาที่นี่เองนะฮะ คือมันไม่ได้แบบมีแบบในเกมเขาไม่ได้ปักหมุดที่นี่ไว้ให้เป็นแลนด์มาร์คนะ แต่จริงๆปักก็ได้นะ แต่ว่ามันมีหลายที่ในโลกนี้ไงที่มันแบบเป็นที่เจ๋งๆแบบนี้ไง เขาก็ปักได้ไม่หมด เขาก็จะแบบทำเป็นแลนด์มาร์คแค่บางที่ ถ้าถ้าตรงไหนเป็นแลนด์มาร์คน่าจะแบบเขาน่าจะใส่รายละเอียดให้เยอะกว่า แต่ว่าเขาก็ทำทุกที่ในโลกไม่ได้ เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆกำลังพัฒนาอยู่เนาะ บางอย่างอาจจะแบบมีบั๊กบ้างอะไรบ้างนะ ผมอยู่ในกลุ่ม Microsoft เนี่ยเห็นมีคนแบบอะไรอะไอแบบรายงานบั๊กบ่อยเลยแบบเออผมเป็นอันนี้นี้นี้มันแบบ อันนี้มันผมทำอันนี้ไม่ได้มันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ แบบผมกดอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้เขาก็พัฒนาอยู่เนาะเกมมันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะ ผมก็ชอบมากแล้ว แต่ถ้าจะแบบอัปเกรดให้มันแบบสมจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลย เราอาจจะต้องใช้คอมที่แรงมากๆนะ อาจจะเป็นต้องเป็นแบบ พี ซี ที่มีการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ อะไรอย่างงี้นะครับ สามศูนย์เก้าศูนย์ นี่ก็ชิลๆเลยเนาะ ดีๆเลย เล่นลื่นๆเลยนะครับ ของผมเป็นแล็ปท็อปเองทุกคน มันเป็น สามศูนย์หกศูนย์ ครับ แต่ว่าขนาดนี้ก็ดีมากแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะมา land บนอันนี้แล้วกันนะ ไอ้กล่องเนี่ยนะ ว้าว มีบ้าน มีกลุ่มบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย สวยดีว่ะ ว้าว stall ว้าว ผมจะลงทันปะวะ ไม่ ไม่เลย ไม่เลย ไม่อยากจะเลยนะ no เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะออก เราจะออก โอเค โอเค เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้เราไม่ได้ดูดีๆ ดูดีๆดิ มันเป็นหลังคานะทุกคน อ้าว ทำไมเราเป็นอย่างเงี้ย อ้าว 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 หลังคาบั๊กครับ Microsoft Microsoft ผมจม ผมจมหลังคา อือหือ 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 หลังคาหรือลูกระนาดวะ เอาละแค่นี้แล้วกัน เฮ้ย มันจบไม่สวยวะ เอ้ย โอ้ no อันนี้มันเยลลี่หรือไงวะ เออ หลังคาทำมาจากช็อกโกแลตมั้งครับ ลงไปแล้วก็ละลายเลย <laughs> บักบักนะ บักนะ ยังไม่ได้แก้นะ อันนี้ Microsoft นะ มาดูให้หน่อยนะฮะ อืม โอเค เนาะ เราก็ถือว่าเรา land ปลอดภัยอะไรนะ ใช่ไหมครับ นักบินนะ ปลอดภัยไหมครับ นักบิน อ่ะ นักบินมองหน้ากัน ผู้ชายทั้งคู่ปะเนี่ย เป็นเกย์ปะเนี่ย <laughs> อยากอยากอยาก ไม่ เดี๋ยวนี้เพศเขาแบบว่าอะไรนะ แบบเขาเปิดกว้างแล้ว สังคมเขายอมรับได้ เออ เอามองหน้าหน่อยดิวะ เอ้ย อ่า เขาไม่มองผมเลยอะ โอเคนะ อ่า เขามองแล้ว เขามองกล้องแล้ว อ่า โอเค ปิดคลิปให้หน่อยนักบิน เอาสงสัยนักบินเป็นใบ้นะครับ นักบินสองคนนี้เนาะ เออ นะฮะ หูตึงด้วยนะครับ ไม่ได้แค่เป็นใบ้ <laughs> อ่ะ หยอกหยอกหยอก โอเค หยอกหยอกนะ อ่ะ โอเค เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราสามารถ land บนหลังคาถือว่าได้สำเร็จแล้วกันเนาะ ผมไม่ตายก็แล้วกันนะครับ ถึงจะจมไป อันนี้มันเป็นความบั๊กของเกมนะ สำหรับวันนี้นะครับ คอนเทนต์ land ที่หลังคาเนาะ อ่า มาที่โรงงานผลิตแบตเตอรี่ของ Tesla แล้วก็ land บนหลังคาสำเร็จแล้วนะครับ เอฟเฟกต์แบบทำเองครับ homemade effect โอเคเนาะ กลับไปที่หน้าหลักของเรากันนะครับ เพื่อปิดคลิป โอเค อ่าสำเร็จแล้วทุกคน โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบนะครับ ลองไปบินกันได้เนาะขึ้นมาจากสนามบินชื่อ Reno อะไรเนี่ยแหละเนาะชื่อเหมือนโทรศัพท์ผมเลยนะ Oppo Reno นะนะครับเนาะก็ลองไปดูกันได้นะแล้วก็บินตามผมเลยตามแม่น้ำเนาะแล้วก็ทำภารกิจอะไรเหมือนผมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้เครื่องบินอื่นๆนะบางลำมันก็ลงน้ำไม่ได้นะฮะก็อย่าลองเลยนะครับ อย่าหาทำนะ อืมเนาะโอเค แล้วก็มา land บนหลังคาแบบนี้อีกก็ได้นะครับทำทำเหมือนที่ผมทำก็ได้นะ ครั้งหน้าอยากให้ผมไปไหน อยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเครื่องบินนะ เกี่ยวกับเกมเครื่องบินนะครับ ไม่แบบว่าไปแบบอะไรนะเอ่อเต้นบนสะพานอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับ <laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากได้เครื่องอะไรก็ request มานะครับ ขอมาได้เลยเนาะ เอ่อวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดละ โอเคนะครับ เจอกันครั้งหน้า เออนั่นแหละครับ ทุกคนสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะ เพราะว่าราคาเกมกับราคาคอมก็ค่อนข้างแพงนะครับเนาะโอเค เนี่ยแหละเราก็ landing สำเร็จแล้วทุกอย่างก็ดีนะครับเนาะยกเว้นไม่โอเคอย่างหนึ่งคือเราจมบนหลังคามันไม่ได้ครับ โอเคนะฮะ Microsoft ฝากด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอืมอยากดูอะไรก็เม้นเม้นไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะไปอ่านให้ เดี๋ยวจะไปดูไปอ่านให้นะ อันไหนถูกใจเดี๋ยวไปกดหัวใจให้แล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ อ่ะ bye bye เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว schedule ใหม่ เออตารางอัพคลิปใหม่ อัพแค่วันอาทิตย์นะ เพราะว่าผมจะได้มีเวลาแบบมากขึ้น เพราะว่าการบ้านที่โรงเรียนอะไรเงี้ย เปิดเทอมแล้วก็งานเยอะขึ้นเนาะ ก็เลย ถ้าอัพแค่วันอาทิตย์เนี่ยผมจะมีเวลาแบบเหมือน process คิดว่าแบบเออคอนเทนต์น่าจะทำอะไรดี หาไอเดียอะไรอย่างงี้เนาะ เตรียมคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ มันจะดีขึ้นนะ แบบคุณภาพวิดีโอ แล้วก็ความสม่ำเสมออะไรเงี้ยมันจะตรงเวลามากขึ้นเนาะ เพราะบางครั้งผมก็แบบลงแบบไม่ได้ตรงเวลาอะไรอย่างงี้ โดยเฉพาะสำหรับสมาชิกเนาะ ผมไม่ได้ให้ดูก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่ผมระบุ ซึ่งจริงๆแล้วผมต้องทำตามนั้นเนี่ย ผมก็จะพยายามทำตามให้มันได้มากขึ้นนะ มันน่าจะดีขึ้นนะครับ คอนเทนต์ก็จะเอาอันที่มันแบบเด็ดๆมาทำเลยนะครับเนาะ หรือว่าอันที่คนดูแบบอยากดูนะนะฮะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ดูนิดนึง เมื่อกี้ผมเอียงท่านี้ใช่ป่ะ ผมพูดไปพูดมากับคนดูมันก็เอียงไปอีกทางหนึ่งแล้วมันก็เอียงกลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเค แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวผมออกจากเกมแล้วนะครับ เจอกันครั้งหน้านะครับ มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับสมาชิกนะครับที่เป็น Silver Pilot ขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่น่าจะสองคนได้นะ อ่าใช่สองคนนะครับ มีปอมสติ๊กกับวโรภากรอ่อนสุวรรณนะครับ ถ้าใครอยากจะมีชื่อขึ้นท้ายคลิปแบบนี้แล้วให้ผมอ่านชื่อเนาะ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิก Silver Pilot ได้นะครับเนาะ ดูได้ที่ข้างๆปุ่มกดติดตามนะ มีปุ่มสมัครลองกดดูได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกแบบที่ตัวเองชอบเนาะ แต่ละแบบได้สิทธิพิเศษต่างกันนะครับเนาะแบบที่สูงกว่าก็จะได้แบบของก่อนหน้า แล้วก็ได้เพิ่มแบบของตัวเองด้วยนะครับเนาะอืมอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะฮะ เป็นหนึ่งในวิธีสนับสนุนช่องของเรานะ ผมไม่ได้ได้เงินทั้งหมดนะ ผมได้เงินแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเงินของระดับที่ทุกคนสมัครอะแต่ระดับจะมีราคานะ ผมได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมเนาะ ถ้ายังแบบเออกดไปดูปุ่มสมัครแล้วยังไม่ถูกใจก็กดออกได้นะครับ มันยังไม่หักตังค์เนาะ มันจะให้เลือกก่อนว่าอยากได้แบบไหนนะครับ โอเค เจอกันครั้งหน้าครับ มีเพียงเท่านี้แหละครับ สู้ๆ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ